สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งดอกทุเรียนครับ ทุเรียนนี่ เฮ็ดธรรมดาครับบ่ได้โสบสารบ่ได้ราดสารครับ ทุเรียนนี่สามปีเก้าเดือนครับพี่น้องสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ว่าเฮาบ่ได้โสบสารบ่ได้ราดสารเฮาเฮ็ดธรรมดาแล้วก็เปิดตาดอกซอย ซอยทางใบเนี่ยครับทางดินเนี่ยครับพี่น้อง ว่า ผลตอบรับออกมาเป็นจังไดพี่น้อง เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งพี่น้องว่าดอกมันสิดกบ่ครับพี่น้องเฮาบ่ได้ทั้งที่เฮาบ่ได้โสบสาร บ่ได้ราดสารนะพี่น้อง พาไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปกันเลยครับไปเบิ่งครับไปเบิ่งดอกครับพี่น้อง ว่าดอกนี่ ออกหลายแล้วออกสมบูรณ์บ่ครับหลายรุ่นบ่ครับพี่น้อง รุ่นเดียวกันบ่นี่ครับตัวนี้ต้นนี้ ตัวนี้กิ่งกับบ่ทันหลายเลยพี่น้องนี่ต้นนี่ครับนี่ดอกครับ นี่ต้นนี้ต้นน้อยครับอายุก็จะประมาณ ต้นนี้ก็จะประมาณสามปีครับว่าม่อนนี่ต้นนี้ปลูกรุ่นครับพี่น้อง ม่อนสามปีเก้าเดือนครับพี่น้อง สามปีเก้าเดือนครับ สูงประมาณห้าเมตรครับ ประมาณห้าหกเมตรพุ่นละครับเพราะว่าเม บันไดไม้ไผ่สี่เมตรมันบ่ถึงครับ เดี๋ยวพาเบิ่งดอกด้วยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับดอก กิ่งเขาเอ่นว่ากิ่งทองสร้างครับนี่เริ่มบานนะพี่น้อง นี่ ทั้งที่ตัวนี้บ่ได้สวบสารครับบ่ได้ราดสารครับ ใส่ อาหารเสริมเปิดตาดอกแล้วก็มีกอแก้วน้ำครับ ปีนี้เฮ็ด สองแบบครับ เปิดตาดอกก็มีตัวครับกอแก้วสีไต้ทองกิ่งก็มีครับนี่มันครับดอกครับ นี่ครับแต่งออกสองรอบเลยนะครับจังเหลือซ้ำนี่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ พี่น้องก็เคยถามอยู่ว่า เฮ็ดดอกเฮ็ดออกดอกเฮ็ดจังไดครับ คือเฮาเตรียมดอกนี่ บ่แม่นว่าเฮาสิเอาดอกเลยครับเฮาก็ต้องเตรียมใบเตรียมเฮาดูแลใบ ดูแลใบตั้งแต่เดือนสิบพุ่นละครับบอกง่ายๆทุเรียนนี่ก็ดูแลใบให้ตลอดนะครับบ่แม่นว่าสิดูแลแต่เดือนสิบครับ ดูแลใบให้สมบูรณ์ใบให้สมบูรณ์แล้วก็ เฮาก็มาจังมา ฉีดพ่นทางใบอาหารเสริมกะช่วงเดือนสิบเอ็ดกับแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ใส่ประมาณสองครั้งครับพี่น้องใส่สองครั้ง แล้วก็จัง ใบเฮาเกียร์เฮากับมาเปิดตาดอกซอย ครับตัวนี้บ่ได้โสบสารพี่น้อง บ่ได้โสบสารบ่ได้ราดสารครับเปิดตาดอกซอยธรรมดาครับ ก็ถือว่าดอกออก เป็นทีพ่อใจครับดอกดกหลายแห่งครับดอกหลายครับ บางทีพี่น้องนี่แต่งออกได้แล้วพี่น้อง นี่แต่งออกได้ซ้ำนี่เหลือซ้ำนี่ครับอยู่ไปปลายมันเอาออกเบิดแล้วครับนี่แต่งแล้วครับพี่น้อง นี่ แต่งแล้วเหลือซ้ำนี่พี่น้อง นี่ตอนเป็นหน่วยมันบานก็จังสีได้แต่งอีกครับนี่ นี่ครับมันเริ่มบานแล้วพี่น้อง เขามาในสวนนี่หอมกลุ่มทีบเลยพี่น้อง มันซ่อนดอกมันบานครับพี่น้องนี่ เห็นป่ะพี่น้องมันบาน นี่ นี่ก็เอิ้นดอกบานพี่น้องเริ่มบานแล้วครับ มันสิมี เกสรตัวผู้ตัวแม่ด้วยพี่น้องทุเรียนในช่อเดียวกันเลยพี่น้อง เนี่ย เกสรตัวเมีย ตัวผู้นี่สิมีอันเดียวครับนี่ตัวแม่สิได้หลายครับพี่น้อง สังเกตด้วยพี่น้องนี่ มีตัวสอนมีเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ในช่อเดียวกันครับพ่วงเดียวกันเนี่ยพี่น้อง สังเกตเบิ่งเวลามันบานนะพี่น้อง มีเกสรตัวผู้และตัวเมียอยู่ด้วยกันครับมันบานกับเย็นหรอกพี่น้องสังเกต ครับ อยู่ในช่อเดียวกัน <coughs> อยู่นี่ไม่ได้ปัดดอกหรอกครับ ไม่ได้ปัด ผมคนก็ว่าปัดสองทุ่มสามทุ่มนะพี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้องนี่ไม่ได้ปัดดอกพี่น้อง นี่นี่เขาเอิ้นว่ากำลัง กำลังเลี้ยงครับ ถ้าเลี้ยงแบบนี้เริ่มเลี้ยงเลี้ยงสิ บ่เกิน มือมืออื่นครับนี่ เลี้ยงเลี้ยงนี่บานเลยครับพี่น้อง พูดมือครับพี่น้อง บ่ได้หาแต่โสบสารเสียวดอก ดกปันไหนพี่น้องปวดเบิง ยังดกเลยครับยังหลายเลยครับนี่แต่งแล้วเด้อพี่น้องแต่งแล้ว ครับแต่งแล้ว ดอกครับ นี่ละบ่ได้โสบสารแต่ว่าช่วง เป็นดอกออกมานี่ก็ใส่กอแก้วนี่แหละพี่น้องสีดเสริมครับสีดซอยให้ดอกสมบูรณ์ สีดใส่ทั้งใบทั้งอย่างทุกอาทิตย์ละพี่น้องสีดทุกอาทิตย์ครับสีดเสริมให้บำรุงครับ เพราะว่าตอนเป็นดอกอยู่นี่ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยเป็นอินทรีย์ เขาเอ่นว่าเป็นเขาเอ่นว่าเป็นบักเขือพ่วง เหยียดตีนหนูก็ว่าได้ครับอยู่นี่ใส่ปุ๋ยไปสี่สอบครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ช่วงให้น้ำนะครับช่วงออก ตีนหนูก็สิได้เพิ่มน้ำนะครับพี่น้องก็ ใส่ปุ๋ยไปสามสี่สอบครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ใส่ไปบ้านนี้ ดอกบานเป็นหางแง่ก็สิ จังสิใส่อีกสูตรหนึงครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งหลายต้นพี่น้อง นี่ล่ะดอกออก ถือว่า เป็นปีแรกนี่ก็ถือว่าออกดอกได้สมบูรณ์นะพี่น้องนี่ ทุเรียน ถือว่าทุเรียนมือใหม่ก็ว่าได้นะพี่น้อง ปีแรกปีที่แล้วมันก็เป็นอยู่แต่ว่ามันเป็นแบบ พิษกับปล่อยต้นมันบ่ใหญ่มีกากกกล้วยกกหยังงำมันนะพี่น้อง ปีนี้ก็เริ่มมากกกล้วยออกแล้ว ทยอยออกแล้วครับมันก็เริ่มเป็นนะครับนี่ นี่เพิ่งเด้อพี่น้อง ทุเรียน นี่ดอกทุเรียนครับพี่น้องนี่ ตัวตัวแม่เนี่ยสิเป็นเกสรหลายๆพี่น้อง ตัวผู้นี่ เกสรเดียวแล้วพี่น้องนี่ จักตัวผู้ตัวแม่พี่น้องกะ มันมันได้มีอยู่น้ำกันเนี่ยนะครับพี่น้องแต่ถ้าจำผิดก็ขออภัยครับ ในพวงเดียวกันสิมีเกสรตัวผู้ทั้งตัวแม่ครับนี่ อ่าตัวหนึ่งอาจจะออกมาหลายๆครับ ตัวหนึ่งอาจจะออกเดียวนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าตัวผู้หรือตัวแม่ครับตัวใดครับแต่ว่าก็เคยเบิ่งเคยศึกษานี่แหละครับพี่น้อง มันสิออกในดอกเดียวกันนะครับ นี่ครับถือว่ายังหลายเลยพี่น้อง ผู้ลงผู้เพิ่นแต่งคักๆนี่เพิ่นก็บ่ไหวหลายปานนี้ครับนี่ นี่ครับ ยังว่ายังหลายอยู่พี่น้อง เด็ดออกอีกก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าเด็ดก็เสียดายพี่น้องมันสมบูรณ์แห้ง นี่ละการแต่งดอกทุเรียนกับบ่แม่น เลี้ยงง่ายครับแต่งก็เสียดายพี่น้อง นี่แหละครับนี่ดอกเริ่มบานจังหน่อยแต่ว่าเขาสวนทวนนี่ก็หอมกลุ่มทีบเลยพี่น้อง ทุเรียน สวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่สี่สิบต้นเป็นดอกปีนี่สามสิบต้นครับพี่น้องเป็น โตมันบ่เป็นมันอยู่ป่ายางครับกับม่วนปลูกใหม่ครับประมาณปีสองปีครับแต่ว่าม่วนปลูกรุ่นเดียวกันนี่เป็นทุกต้นเลยครับพี่น้อง นี่ ครับเป็นทุกต้นเลยครับ ต้นใหญ่สามปีเก้าเดือนนี่พี่น้องมึงเอา ว่าใหญ่บอนฉีดกอแก้วตลอดครับพี่น้อง เบิ้งให้เบิ้งดอกครับนี่ ดอกนี้เอารุ่นเดียวกันครับพี่น้อง ถึงที่เฮ็ดถึงที่เป็นมือใหม่ก็เอาดอกรุ่นเดียวกันครับบ่ได้เอาไว้หลายรุ่นครับนี่ นี่ครับเอารุ่นเดียวกันเลยครับถ้าเป็นดอกน้อยๆมาก ต่อยถิ่มซอยถิ่มเบิดครับนี่ ก็เลยเอารุ่นเดียวกันครับ เพราะว่าเฮาบ่เคยเฮ็ด เฮาบ่เคยเฮ็ดเฮาก็ต้องเอารุ่นเดียวกันครับ เอารุ่นเดียวกันเพื่อหยังเพื่อมันจะได้ ดูแลง่ายจัดการง่ายให้น้ำให้หยังนี่นะพี่น้อง ก็เลยเอารุ่นเดียวกัน นี่ครับ รุ่นเกี่ยวกันบ่ได้โสบสารบ่ได้ราดสารหยังครับนี่เฮ็ดธรรมดาครับ น้ำก็ให้ปกติครับช่วงนี้ก็ นี่ช่วงดอกบานนี่ให้ เป็นยี่สิบนาทีครับ ยี่สิบนาทีสิบห้านาทีแล้วแต่ครับ ก็ให้สองวัน ครับ สองวันครั้งครับก็ให้ครับนี่ นี่ดอกก็ประมาณสองนี่ม้วนนี่ก็สิประมาณนี่ นี่ครับได้สิกลางคืนก็สิเริ่มบานครับตัวใดมันปีปีนี่ เริ่มบานครับ เริ่มบานครับ เข้ามานี่กลิ่นหอมเลยครับ เรื่องที่พี่น้อง ว่าเฮา เตรียมความพร้อมของการเฮ็ดดอกนี่เฮาก็ตั้งแต่เตรียมบ่แม่นว่าสิเตรียม ความพร้อมเฮาก็เตรียมความพร้อมของใบนํครับใบกิ่ง ถ้าเป็นการถูกกับ มีดอกกะ ถ้าบ่มีใบก็ ก็สิ มีลูกก็สิ ติดยากนะพี่น้องครับทุเรียนนี่ถ้าแม่ดีลูกก็สิออกมาก็สมบูรณ์นะครับพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ เดี๋ยวสิเห็นเบิ่งเด้อนี่ นี่ นี่ตอกนี่พี่น้องนี่ มันมันมีคนละรุ่นเขาเด็ดออกครับนี่ เอาไว้แต่ต้นนั้นพ่อครับพี่น้องนี่ การที่เอาเอาบ่ได้เอาไว้เบิดคุรุ่นนะพี่น้องเพราะว่าทุเรียนมันก็ยังน้อยอายุก็ยังน้อย อายุก็สามปีเก้าเดือนทุเรียนกำลังจะเริ่มเติบโตครับพี่น้อง อะ ดูแล ให้ได้นี่มีต้นนี่ครับ เดี๋ยวจะเบิ่งต้นนี้บาน เก็บทุกกิ่งเลยครับนี่บานเก็บทุกทุกช่อเลยครับพี่น้อง เดือพี่น้อง บานเบิดเลยครับพี่น้องเป็นปุ่มเลยครับแต่งเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องนี่นะครับ ดอกบานสวยงามมากครับ ว่าเขาบอกโสบสารแล้วเป็นยังไงครับดอก บุต้นแต่สอยถิ่มครับ ความพร้อมของทุเรียนนี่ ถ้าเขาเฮ็ดได้ตั้งแต่ใบตั้งแต่นั้นมาจังไดก็ออกดอกแน่นอนครับ ถ้าความพร้อมของเขามันสมบูรณ์ถ้า มันก็ต้องออกครับถ้าบ่สมบูรณ์ ถ้าแม่ไม่สมบูรณ์ลูกออกมากก็สิบ่สมบูรณ์นะพี่น้องนี่ ที่แหละครับ นี่นี่ถือว่าแต่งเลยนะพี่น้องแต่งดอกครับ สอยไปประมาณสองสามครั้งเดียวซ้ำนี่ครับ สอยแบบจนแบบ สอยไปมือหนึ่งสองมือมันใหญ่ขึ้นครับนี่ สอยไปอีกมือหนึ่งสองมือมันก็ใหญ่ขึ้นครับนี่นะครับ ปวดดอกเอ้ยครับสุดยอดครับ ดอกบานเลยครับต้นนี้ละบานก้อนมูเลยครับพี่น้อง ครับบานสวยงามหอมครับ นะครับ ในช่อเดียวกันมีทั้งตัวผู้ตัวเมียพี่น้องเบิ่งเอา ครับ เบิ่งว่าทุเรียนเฮาบ่ได้โสบสาร เฮาเฮ็ดดอกได้บ่ครับ ว่าเฮ็ดง่ายครับเพราะว่าภาคบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานี่มันมันแดดมันร้อนนะครับพี่น้อง เฮาก็ อดน้ำแน่นิดหน่อยเปิดตาดอกซอยแน่ครับมันก็ออกนะครับ ก็คือว่าบ่ฮู้กันนะครับว่าก็เป็นทุเรียนมือใหม่ ก็เฮ็ดเบิ่งปีแรกก็คือเห็นว่าก็ ก็เริ่มออกแล้วพี่น้องว่า ปีที่สองสิเป็นจังไดติดติดลูกจังไดนะครับพี่น้องนี่ ก็ เฮาก็เป็นทุเรียนมือใหม่ครับพี่น้อง ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ก็ถือว่าออกดอกซ้ำนี่ก็ถือว่าหลายแล้วครับพี่น้องหลายอีดีครับ ดอกกะ สมบูรณ์ครับขัวยาวนี่ครับขัวยาว ขัวยาวแต่ว่าขัวเหนียวบ่ฮู้ บางครั้งขัวเหนียวเหนียวแต่ขัวหน่วยบ่เหนียวก็อุกเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ค่อยเบิ่งกันไปต่อไปครับพี่น้องขัวเหนียว อยู่นี่บ่ได้ใส่แล้วครับสูตรขัวเหนียวครับ เพิ่นถามอยู่ว่าสีดฮอร์โมนขัวอันนั้นอันนี้ขัวเหนียวบ่ครับ กัด ก็มีในฮอร์โมนนี่แหละครับสมสมบูรณ์มันก็สิขัวเหนียวหรอกถ้ามันสมบูรณ์นี่มันบ่เหนียวครับ ถ้ามันสมบูรณ์มันก็ซื้อว่าเหนียวครับนี่ นี่ครับแต่ละต้นก็ออกเริ่มบานนะครับ หอมเลยครับ ออก บานเริ่มออกบานรถ รุ่นเดียวกันเหยียบเบิดครับ สีมีรุ่น รุ่นหนึ่ง รุ่นบานรุ่นรุ่นออกรุ่นอยู่มีอยู่สองสามต้นครับปีนี้มันออกรุ่นครับ ก็มีแค่นั้นนะครับแต่ว่ากะ ถ้าเป็นรุ่นอ่อนนี่รุ่นออกก้อนๆนี่นี่ครับรุ่นนี้เอาเอารุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง บ่ได้เอาหลายรุ่นครับดอกตัวได้หน่อยๆเอาออกเลยครับ บ่ฮู้แต่แต่ละสวนครับแต่ละสวนแต่ละเคล็ดลับนะพี่น้องแต่ว่าสวนนี่ เอารุ่นเดียวกันครับมีดอกเอารุ่นเดียวกันนะพี่น้อง บ่ได้เอาหลายรุ่นนะนะรุ่นเดียวกันเบิดเลยครับพี่น้องรุ่นสิบาน นี่แหละ บ่ได้เอาหลายรุ่นเวลาหายน้ำมันก็ สิหายง่ายครับ เพราะว่าเฮาบ่ทันเก่งเฮาก็เลยบ่ต้องเอาหลายรุ่นครับเฮาบ่ได้เก่งม่วนนี่ เฮาบ่ได้เก่งว่า เฮาสิบริหารจัดการจังไดนะ ดอกหลายๆรุ่นตอนนี้เอารุ่นเดียวไปก่อนครับ นี่ครับเบิ่งดอกครับ กัด ถือว่าสมบูรณ์ครับ ถือว่าออกหลายๆครับทุกต้นเลยนะพี่น้อง ออกเกือบทุกต้นเลยนะที่รุ่นเดียวกันครับ นี่ครับ ก็เริ่มบานครับนี่ พี่น้อง พูดที่พี่น้องนะบานเต็มเลยพี่น้องสอยออกเลยนะพี่น้องนะสอยออก ไม่สอยออกแต่ยังหลายอยู่พี่น้องยังหลายครับบานแล้วครับพี่น้อง ครับ บานแล้วครับ นี่แหละคือการสิเอาดอกเข้ากะ สะสมอาหาร สะสมอาหารล่ะ สะสมอาหารให้ได้เฮ็ดใบให้ได้ สะสมอาหารกับ กับพี่น้องก็เคยถามอยู่ดอกว่าสิเอาดอกสะสมอาหารนี่ เฮาก็เฮ็ดใบให้ได้บ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดตั้งแต่เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดครับ คือทุเรียนนี่ เฮ็ดจังไดเฮาสิใบมันสิงามใบสิบ่ เพียจักจั่นดูดน้ำเลี้ยงใบสิสวยสิงามครับเฮ็ด มาตลอดเลยครับ เฮ็ดตั้งแต่มือปลูกครับเอารักษาใบได้ทุเรียนก็ใหญ่เร็วครับ ทุเรียนอยู่นี่สามปี เก้าเดือนครับพี่น้องนั่นก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ เฮ็ดมาก พี่น้องทั้ง ต่างประเทศทั้งหลายๆประเทศทั้งสปป.ลาวเนี่ย เอฟ ซี เพิ่นก็เคยเบิ่งติดตามมาหลายๆคลิปอยู่ครับตั้งแต่คลิป ปลูก ตั้งแต่ปลูกใหม่ๆพุ่นละครับแต่น้อยๆตั้งเป็นปลากล้วยอยู่พุ่นนะครับพี่น้อง คลิปแรกๆครับ ตอนที่เล็กคลิปแรกๆนั้นอาจสิบ่ทันเห็นทุเรียนนะครับน้อย เพราะว่า ปลูกกล้วยใส่หลายนะครับปีปีนี้ก็ ทยอยเอากล้วยข้าววานิชออกแล้วครับพี่น้องกล้วยข้าววานิชนี่ครับ นอกับบ่มีนะครับบ่ทันครับ เขาก็ต้องขยับออกอยากออกบอยออกจากทุเรียนครับทุเรียนใหญ่ครับงามครับก็ต้องเอากล้วยออกนี่ครับ ข้างๆเอากล้วยวัดครับ เหลือก็สิแนวรอดแดนครับ นี่ครับดอกมัน นี่แหละครับใบนี่ ตัวนี้ เป็นดอกและกับใบออกยอดออกพร้อมกันครับนี่ ใบเริ่มสีแก่ครับดอกก็ ใบเริ่มสีแก่ดอกก็เริ่มสีบานนะพี่น้องนี่ ถ้าได้ออกดอกแบบนี้ได้มากครับออกก็นํ ออกดอกแล้วก็ใบมียอดออกมานำนะพี่น้อง ว่า ปีนี้ก็สิ สิได้ฮู้นะพี่น้องว่า เฮ็ดทุเรียนออกดอก ดอกออกมาออกยอดพร้อมกันนี่สิเป็นจังไดนะครับพี่น้อง ว่า ความโลนหรือสมบูรณ์บ่ครับพี่น้อง นี่แหละคือความสมบูรณ์ของมันครับดอกมันก็สมบูรณ์ครับ ฉีดฮอร์โมนกับ กอแก้วนี่นะครับฉีดทุกอาทิตย์นะพี่น้อง ดอกสีสมบูรณ์ดอกขัวยาวนะพี่น้องดอกบางทีนะครับพี่น้องยาว ผู้ใดมาเห็นก็ว่าอู้ขัวยาวแห้งครับพี่น้องเบอร์นี้มาเบิ่งอยู่สองสามเจ้าพี่น้องมาเบิ่งสวนครับ มาเบิ่งดอก มาเบิ่งความสมบูรณ์นะครับพี่น้อง ว่า สมบูรณ์ดีครับพี่น้อง ป่านนี้จะไปเบิ่งพี่น้องถ้าทุเรียนปลูกใหม่ๆเด้อพี่น้องนี่ นี่ ทุเรียนปลูกใหม่ๆ ปลูกใหม่ๆเฮา กะ ใส่ร่องพื้นกันเสียราแน่ครับปูนขาวแน่แล้วแต่สูตร โพดดานแน่ครับกันแมลงครับถ้าปลูกใหม่ๆถ้ามีหยัง คุ้มเงามันกะถ้ามีกล้วยเอากล้วยคุ้มครับ นี่ครับปลูกใหม่ๆเฮาก็ต้องรักษาใบให้ได้ครับนี่ถ้ารักษาใบให้ได้นี่มันสิออกต่อเนื่องต่อเนื่อง ถ้าเฮารักษาใบบ่ทันรอบนึงนี่ มันก็เลยสิช้านะพี่น้อง เออการที่ปลูกทุเรียน บ่แม่นว่าสิ เป็นดอกจังสิมา สะสมใบเฮ็ดใบบ่แม่นครับคือปลูกทุเรียนน่ะ เฮาต้องเริ่มต้นจากที่แรกเลยพี่น้อง เริ่มต้นจากที่แรกก็หมายความว่า เฮาก็ต้องเฮ็ดใบให้ได้ตั้งแต่ที่แรกเลยครับแต่เริ่มปลูกเลยครับอย่าให้ บกพร่องใบอย่าให้เป็นการทูบครับรักษาใบให้ได้ ส่วนมากทุเรียนเนี่ยสิมีปัญหาหลักก็คือเพลี้ยจักจั่นนี่ครับดูดน้ำเลี้ยงครับปากดูดแมลงปากดูด พวกแมลงปีกแข็งก็บ่ บ่ปานใดครับอยู่สวนนี่เขาเห็นเขาเฮ็ดเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับ มีหลายๆอย่างมันก็เลย พืชดูแลพืชนะนะพี่น้อง ถ้าเขารักษาใบได้ ต่อไปความสมบูรณ์มันก็มาครับ สมบูรณ์มาแล้วทุเรียนมันมันสมบูรณ์แล้ว ต่อไปเฮ็ดดอกเฮ็ดหยังก็ง่ายนะพี่น้องถ้าเขาเฮ็ดใบบ่ได้ บ่สมบูรณ์เฮ็ดดอกก็ยากครับแม่นที่มีดอกก็จักสิติดลูกหรือบ่ติดครับถ้าใบมันบ่พร้อมครับ ครับการที่มีดอกนั้นถามว่ามีแท้แน่นอนครับดอก ทุเรียนนะครับอายุมันได้ติดแท้แน่นอนดอกครับแต่ว่า ปัญหาต่อไปนี่ มันสิติดลูกบอมันเข้าสิมีใบมาเลี้ยงลูกบอนี่ละ ปัญหาต่อไปครับ เราก็ต้องดูแลใบให้ได้ครับ ใหญ่จักจั่นนี่ละพี่น้องไข่แดงแรงปากดูด นี่ละตัวพวกดูดน้ำเลี้ยงนี่ครับสำคัญครับพี่น้อง นี่ก็คือต้นนี้ละพี่น้องต้นนี้ปลูกประมาณสองปีครับนี่ ปลูกแท่นครับต้นนี้นี่ นี่คือรักษาใบให้ได้แบบนี้ครับพี่น้องจังได้ไก่ใหญ่ครับ นี่มีต้นหนึ่งครับอยู่นี่มีอยู่สองสามต้นครับติดไปอย่างนี้ ครับ ต้นนี้สองปีเศษๆครับนี่ รักษาใบได้ จังได้ไก่ใหญ่ครับ นี่ถ้ารักษาใบได้อย่างที่เขียวเข้มอย่างนี้นะพี่น้อง ต้นนี้พี่น้องระเบิงเด้อถ้าสีลงคลิปปีหน้านี่เสียวหน่วยครับต้นนี้ นี่พี่น้องเบิ้งไว้ นี่ต้นนี้ปีหน้าเสียวหน่วยนี่ กิ่ง กิ่งกับต้นใหญ่มาได้ดอกพี่น้องนี่ครับเบิ้ง บำรุงไปหอดปีหน้านี่เอาหน่วยแทนแน่นอนเอาเบิ้งพี่น้องต้นนี้ละ ต้นนี้ทั้งต้นนี้สิจะติดป้ายยางนะพี่น้องต้นปลูกแซมหมู ปีหน้านี่จะเอาหน่วยครับต้นปีหน้ามันก็สิสามปีครับเอาหน่วยแน่นอนครับพี่น้อง นี่เขาก็ แต่งกิ่งนี่ครับตัวนี้กิ่ง ตัดอยู่ประมาณเพียงเอวครับตัดกิ่งนี่ นี่ ตัดกิ่งออกนี่ครับนี่ นี่กิ่งนี่ปีหน้านี่เป็นทองสร้างเป็นหน่วยติดดอกแทนแน่นอนครับสามกิ่งนี่ครับ ปีหน้าสิใหญ่กว่านี้ครับปีนึงนี่ใหญ่เร็วครับพี่น้อง ถ้าเขาดูแลบำรุงได้นะครับกิ่งหน่อยๆมันตัดออกเบิดครับนะ สิจงเป็นช่วงเป็นช่วง กิ่งไหนมันสมบูรณ์เอาไว้กิ่งน้อยๆก็สิตัดออกครับ ใหญ่เร็วครับ จะแพงกิ่งครับทุเรียน นี่ครับ กิ่งเอาไว้กิ่งเอาไว้กิ่งเอาไว้ กิ่งกิ่งสิตัด กิ่งสิตัด กิ่งนี่พี่น้องตัดทิ่มนี่ แล้วก็กิ่งเลี้ยวๆของเทิงนั่นตัดทิ่มหลายครับ นี่ครับ บานมันก็สิใหญ่ครับภายในปีหนึ่งนี่ใหญ่ครับนี่เดี๋ยวนี้ครับเดือนกุมภาครับ ปีหน้านี่ใหญ่แท้แน่นอนครับ นี่เขาบำรุงได้เบิ่งดูใบได้เอาใบเอาใบให้อยู่ ใบให้อยู่ใบงามครับสีดคอแก้วนี่เบิ่งใบมันพี่น้อง ใหญ่บ่เนี่ยครับใบเขียวเข้มครับนี่สีทุกอาทิตย์นะพี่น้องนี่ นี่ครับใบมัน เกิดว่าเพสลาดใบเขียวงามครับนี่ ถ้าเห็ดใบใดมันก็งามทุเรียนใหญ่ครับ ถ้ารักษาใบใดครับ ครับ ทุเรียนอยู่นี่สี่สิบกว่าต้นครับ ปีนี้ก็สิ เป็นดอกอยู่ประมาณสามสิบกว่าต้นครับสามสิบต้นเนี่ยพี่น้อง ปลูกแปดคูณแปด สลับฟันปลานี่แถวนี่สลับฟันปลาพี่น้อง เดี๋ยวเสียเบิ้งครับ นี่แถวสันนี่สลับฟันตา เบิ้งคักๆเนี่ยคือจังมันส้นกันนี่ได้งาครับแต่ว่ามันมันสีมีเชิงเสียงอยู่นิดนึงครับนี่แถวนี้ครับปลูกสลับฟันปลาครับนี่ นั่นทั้งคุณแปดเมตรครับต้นขางมังคุดนะ นี่ครับต้นนี้ก็แปดครับ บานต้นนี้สลับฟันปลาอยู่นี่ประมาณสี่ต้นครับมันก็เลย ดูไปทีไปนะพี่น้องครับ มาปลูกพื้นที่ไม่พี่ ผู้มีพื้นที่ร้ายกับบ่ต้องปลูกสลับฟันปลาก็ได้ครับเอาแปดคูณแปดเลยก็ได้ครับเพื่อบริหารจัดการ สะดวกนะพี่น้องนี่ นี่แหละครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเผินมันคือสิจอดกันแต่ว่าไปเบิ่งเสลียงเนี่ยมันแต่ว่ากัดอีกสองปีจอดกันครับแน่นอนครับ ครับเกษตรทฤษฎีใหม่กับสิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ให้กำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้อง มีอย่างแต่ สิตอบในคอมเมนต์นะครับพี่น้องทั้งสองครับตอบซ่าแน่กะ ขออภัยนะครับ ขายลาบขายต้มกะ ช่วงเช้ายศไปหอดบ่ายโมงบ่ายสองครับจังสิได้มา ดูแลสวนยามมื้อแลงนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่ขอจบสำเร็จแล้วครับสวัสดีครับ